เม็ดเดียว งวดนี้เน้นเน้น เจ๊ฟองเบียร์ สิบหก ธันวาคม หกสี่ คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูใบแรกนะครับ สูตร สอง ตัวบนล่างแม่นๆนะครับ ของอาจารย์เรนโบว์นะครับ อาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วนะครับ หลายงวดติดนะครับ งวดที่แล้วหวยออกบนนะครับ ห้าแปด นะครับ อาจารย์ให้เข้าบนนะครับ ตามกันต่อนะครับ วันนี้อาจารย์ให้ สอง ตัวบนล่างมานะครับ เจ็ดศูนย์ นะครับ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดศูนย์ นะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม นะครับ เก้าสาม แล้วก็ เก้าสี่ นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ กับสูตร สอง ตัวบนล่างแม่นๆนะครับ ของอาจารย์เรนโบว์นะครับ วันนี้ อาจารย์ให้หลักร้อยมานะครับ วันนี้ สี่ นะครับ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง นะครับ งวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ให้หลักร้อยมานะครับ สอง แปด เก้า นะครับ หวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออกสองนะครับ เข้าสองนะครับ ตามกันต่อนะครับ งวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับสูตร บนล่างแม่นๆนะครับ ของอาจารย์เรนโบว์นะครับ งวดนี้ มาดูอีกใบนะครับ สูตรบนล่างนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ งวดนี้นะครับ เจ๊ฟองเบียร์นะครับ ให้ฟันธงนะครับ ห้า นะครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้สองตัวบนล่างมานะครับ วันนี้ ห้าศูนย์ นะครับ ห้าหนึ่ง นะครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้เม็ดเดียวนะครับ วันนี้ ห้าหก นะครับ แล้วก็ให้สามตัวบนมานะครับ เก้าห้าหก นะครับ วันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางสรุปบนนะครับ ของอาจารย์สมานบคนะครับ งวดนี้นะครับ อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ เก้าห้าสาม นะครับ เจ็ดห้าสาม นะครับ อาจารย์ให้สองตัวบนล่างมานะครับ งวดนี้ ห้าสาม นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าสาม นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรชุดสรุป บนล่างนะครับของอาจารย์สมานวพนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับ สูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์วิมลนะครับพ่วงน้อยนะครับงวดนี้นะครับอาจารย์ให้ สามตัวบนมานะครับห้าสามแปดนะครับ อาจารย์ให้สองตัวบนมาสามแปดนะครับอาจารย์ให้สองตัวล่างมาชุดเดียวนะครับงวดนี้ หกแปดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรสองตัวบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์วิมลพ่วงน้อยนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับ สูตรบนล่างแม่นๆนะครับของลุงนินนะครับ งวดนี้นะครับลุงนินให้เด่นบนมานะครับหนึ่งนะครับแล้วก็ห้านะครับ ให้สามตัวบนมานะครับงวดนี้ห้าศูนย์สามนะครับเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสามนะครับให้สองตัวบนมานะครับงวดนี้สามชุดนะครับ ศูนย์สามนะครับห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามนะครับ มาดูสูตรล่างมันแม่นนะครับลุงนินให้นะครับงวดนี้ให้เด่นล่างสี่นะครับแล้วก็เจ็ดนะครับ ให้สองตัวล่างมานะครับงวดนี้เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของลุงนิน มาดูแนวทางนะครับของจานเอกมัยนะครับงวดนี้นะครับจานให้ เด่นบนมานะครับศูนย์สามนะครับจานให้สามตัวบนมานะครับงวดนี้สามศูนย์แปดนะครับห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์สามนะครับแล้วก็สามห้าแปดนะครับ จานให้สองตัวบนนะครับงวดนี้ศูนย์แปดนะครับศูนย์สาม ห้าสาม แปดสามแล้วก็ห้าแปดนะครับ มาดูสูตรล่างนะครับจานให้ เด่นล่างงวดนี้ให้เก้านะครับให้สองตัวล่างมาเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็เก้าแปดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับ บนล่างแม่นๆนะครับของเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับงวดนี้ งวดนี้นะครับแม่น้ำหนึ่งให้เด่นบนล่างมาหกแล้วก็ห้านะครับ ให้เด่นบนมาชุดเดียวคือหกนะครับ แล้วก็ให้สองตัวบนล่างมานะครับงวดนี้ หกห้านะครับหกสามนะครับแล้วก็ห้าสามนะครับ ให้กันอยู่ที่ เก้าห้า เก้าสามแล้วก็เก้าหกนะครับ แม่น้ำหนึ่งให้สามตัวบนเน้นๆมานะครับงวดนี้หกห้าสามนะครับแล้วก็เก้าห้าสามนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับแนวทางนะครับ เลขเด่นบนล่างนะครับของแอดโก้นะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้เข้านะครับอาจารย์ให้เด่นบนห้านะครับเข้านะครับหวยออกบนห้าแปดนะครับงวดที่แล้วนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้เด่นบนเน้นตัวเดียวนะครับห้าเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับงวดนี้ ห้าแปดสามนะครับ แล้วก็สามเก้าห้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับแนวทางนะครับ บนล่างแม่นๆนะครับของแอดประชานะครับ และอาจารย์หนุ่มขอนแก่นนะครับ งวดนี้นะครับแอดประชานะครับ ให้เด่นบนล่างมานะครับ สามแปดนะครับแปดสามนะครับ และอาจารย์หนุ่มขอนแก่นก็ให้แปดสามนะครับแปดหกนะครับ อาจารย์หนุ่มขอนแก่นให้กันอยู่ที่สองหนึ่งแล้วก็สองเก้านะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับชุดสรุปล่างของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นนะครับ และของอาจารย์ประชานะครับวันนี้ มาดูแนวทางนะครับสูตรสองตัวบนล่างแม่นๆนะครับ ของนางฟ้าจำแรงนะครับ หรือผีเสื้อนะครับเทวดาให้โชคนะครับงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบนห้าแปดนะครับอาจารย์ให้เข้านะครับจารย์ให้แปดห้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้จารย์ให้สองตัวบนล่างมานะครับ แปดสามนะครับห้าสาม ห้าหนึ่งนะครับศูนย์หกแล้วก็ศูนย์สามนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรสองตัวบนล่างแม่นๆนะครับ ของนางฟ้าจำแรงนะครับงวดนี้ มาดูสูตรสองตัวบนแม่นๆนะครับ ของเฮียโกนะครับหรือสูตรสองตัวบนตรงๆนะครับงวดนี้นะครับเฮียโกให้สองตัวบนมานะครับ แปดสามนะครับแปดห้านะครับแปดสี่ แปดหกนะครับ แล้วก็ให้ชุดรองมานะครับงวดนี้ศูนย์สามนะครับศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะครับ สี่สามนะครับสี่ห้า สี่สี่ สี่หกนะครับ เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่แล้วก็เก้าหกนะครับ จานให้สองตัวบนตรงๆงวดนี้นะครับ จานให้เน้นที่แปดสามแล้วก็แปดห้านะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบน แม่นๆนะครับ ของเฮียโกนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ